ฮัลโหล วันนี้มา ToysTour ทัวร์ทอย กลับมาอีกครั้งที่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่ใช่เซ็นทรัลลาดพร้าวท่านผู้ชม เพราะว่าที่พี่ต้นกลับมาในวันนี้เนี่ย เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเลยใส่แมสแต่ที่นี่เขามีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่โซนของเล่น เดี๋ยวเราไปดูกันและมาอัปเดตของเล่นกัน เมื่อกี้เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ มี The Batman เดี๋ยวพาไปดูครับ ไปกันเลยครับ รับชมที่ช่อง Thetonhero กันเลย ไปครับ เย่นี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 ่พามาโซนแรกก่อนเลย มาแล้ว Spin Master ท่านผู้ชม โห พูดกับ Kiddo Pacific ไปไม่นานนะครับ Kiddo Pacific ก็เอาเข้ามาเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับ ว่าราคาของ Kiddo Pacific เอาเข้ามาเท่าไหร่นะครับ 2,495 นะครับ ถ้าราคากลางตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ 60 ยูโรนะครับ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,218 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพง เพราะว่าถ้าบวกถึงเรื่องของภาษีนำเข้าสัมภากรหรือสัมปทานมิตรพี่ต้นว่าราคาดีอยู่นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นจะเอากล่องนี้ไปก่อน 1 กล่องนะครับ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะครับ นี่ทอยทัวร์ทัวร์ทอยนะ แต่จะเอาถือกล่องนี้ไปด้วย พออยากได้ นี่ดูหน้าแบท ดูหน้าโรเบิร์ตแพตติงสัน นี่ แจ่มมาก แจ่มแจ่มนะครับ แต่เมื่อกี้หน้าตรงนี้น่าจะเป็นหน้าบูดบูดบี้บี้ เดี๋ยวมาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ กล่องนี้น่าจะสวยไหม นี่ หน้าสวยนะ อกสวยมือสวยนะครับ ตัวรถก็สวยนะ เดี๋ยวไปทำคลิปรีวิวกัน เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ พี่ต้นเอากล่องนี้ เด้อ แล้วก็มีเวอร์ชั่นที่ทุกคนเคยซื้อกันไปก่อนแล้วนะครับ ที่มีหลายๆช่องทำคลิปก็จะเป็น Batmobile แบบ RC แบบนี้ แล้วก็มีไซส์ 12 inch นะครับ ไซส์ 12 inch ก็จะเป็นนะครับ ตัว Batman กับ Selena Key นะครับ อันนี้พี่ต้นเอานะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่ นี่ แล้วก็จะมี Batman ถ้าเป็นกล่องนี้เหรอ จะมีเวอร์ชั่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีเวอร์ชั่นนี้ นี่ wingsuit นะครับ แล้วก็มีนี่ The Penguin Oz นะครับ แล้วก็เมื่อกี้พี่ต้นเห็นเซเลน่าคีนี่ เดี๋ยวพี่ต้นจะซื้อเซเลน่าไปด้วยตัวหนึ่งนะครับ นะ เดี๋ยวขอซื้อเซเลน่าไปด้วย เซเลน่าเหมือนมีอยู่3กล่อง นะครับ แต่เซเลน่าแต่ละกล่องก็ไม่รู้ว่าผิวสวยขนาดไหน เดี๋ยวขอลองดูก่อน นะครับว่าเซเลน่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ตัวที่1นะ นี่ตัวนี้ตัวที่1แล้วก็ ตัวที่2แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ตัวที่3นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าเซเลน่ากันดีกว่า ว่าเซเลน่าสวยไหม ตัวนี้ หน้าสวยนะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้หน้าสวยเข็มขัดสวย นะครับ แต่พี่ต้นชอบตัวนี้มากกว่า คิดว่า ตัวนี้น่าจะแจ่ม เนี่ยครับ นี่ เห็นไหมเป็นเซเลน่าเอาไปนั่งในรถแบทโมบิลได้ เท่ดี นะครับ นี่ เอาไปตัวเดียวก่อนแล้วกัน เดี๋ยวโดนพี่เบ๋ว่า แล้วก็เดี๋ยวพามาดูตัว งานอื่นๆของแบทแมน นี่ครับ รถไซส์12นิ้วยังไม่มานะ ตอนนี้12นิ้วก็จะมีตัวเก่าอยู่นะครับ แล้วก็มีงาน Spin Master รุ่นที่เป็น comics ทั้งหมด นะครับ ก็ต้องบอกทุกคนว่าฝั่ง ตอนนี้เนี่ย Spin Master เนี่ยคนนำเข้าก็จะเป็น Kiddo Pacific นะครับ แล้วก็ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น Ben 10นะครับ ก็จะเป็นของ Kiddo Pacific ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น Hasbro นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ Hasbro เนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแล้วนะครับ ของก็ในส่วนของฝั่งเซ็นทรัล Hasbro จะได้น้อยมากนะครับ จะไม่เหมือนกับฝั่งของพารากอนหรือในเครือของเดอะมอลล์นะครับ นี่ก็จะมีตัวพวกนี้ 799 นะครับ 589 ก็ไอตัวที่เป็นมูนไนท์นะมีคนเอาไปแล้วนะครับ3ตัวที่มันยังเหลืออยู่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูงานของวังเด็ก วังเด็กก็ นี่ครับวังเด็ก ใครสนใจก็มาซื้อที่นี่ได้หรือจะไปซื้อกับพี่บีนะครับในกลุ่มวังเด็กได้เลยนะครับ นี่ ก็รุ่นล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้ มาแล้ว นะครับไตครอป แล้วก็จะเป็นพวกงานโทมี่ทัคระ นะครับถ้าเป็นเลโก้เหรอ เลโก้ก็จะมี Mindstorm ชุดใหม่มาแบทแมนนะครับแบทเคป มาริโอนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่า Star Wars มาใหม่นี่ Boba Fett Throne นะครับแล้วก็ Mandalorian มาใหม่นะครับเป็นบัชนะครับ บัชก็คือเป็นตัวหัวครึ่งหัวนะครับ แล้วก็ มีงานพวกนี้นะครับ แล้วก็มี นี่แล้วก็มีนินจาโกนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นเทคนิค แล้วก็ แฮร์รี่พอตเตอร์มาใหม่ แล้วก็ Lego City นะครับ อันนี้เทียบเคียงกับตัว NASA ที่เพิ่งขึ้นไปตัวที่เป็น Artemis แล้วก็จะมี BM แล้วก็ Aston Martin นะครับ แล้วก็จะมี Lego Technic อีกอันนึงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ภาพรวมฝั่งนู้นก็จะเป็นตุ๊กตาผู้หญิงนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปืน Nerf ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมี Transformer ด้วยนะครับผม Transformer นะครับ แล้วก็จะมีพวกนี้นะครับ Transformer ก็อย่างที่บอกพวกงาน Hasbro ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีลงน้อยจะไม่เหมือนสยามพารากอนหรือ The Mall นะครับ เพราะว่าทางนู้นเขาก็จะส่งไปที่อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์อันนี้กันดีกว่า นี่ รอลุ้นกันว่า Kiddo Pacific เนี่ย จะเอาเวอร์ชั่นที่เป็น 12 นิ้วมาขายหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม แต่พี่ต้นเอาเวอร์ชั่น 4 นิ้วไปรีวิวก่อนละกันนะครับ มันเท่ตรงนี้มาก โชว์ ติดตามชมได้ในช่อง Thetonhero เหมือนเดิมนะครับ ไปแล้ว love you ทุกคน นี่แนม เดี๋ยวมาถ่ายอวดตรงนี้ดีกว่า นี่ไปเดี๋ยว